เปียวเฮียเปียวมักสาวเหรอพี่น้อง เป็นได้ผู้สาวแล้ว
มันหูจักกูแล้วกูบ่หูจักกูหรอก
มักบ่ มักบ่ ฮะ
จังหน่อยอยู่ครับ
มักจัง <laughs> ผู้สาวเป็นโสดบ่ล่ะโสดบ่นี่ ฮะ
โสดตัวค่ะ
โสดบ่
โสดตัว
โสด พอดีเลยกันไหมเฮียเงา
นะ
พบรักแท้เราเฮียเปียว
มากแล้ววะ
บุญผลาพอดีเลยเพลงนี่
FC ทุกท่านเลยนะคะ
งานเขาเลย
ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้อง
เออ
อันนี้เพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวโสดอยู่ โสดเหมือนกัน
มาครับวะ
สวดมาเพิ่นสวดมานี่
โสดไหมจ๊ะ
ชื่อว่าไงครับ ชื่ออะไรนะครับ
อุ้มค่ะ
อุ้ม น้องอุ้มอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องอุ้ม
20
20 20เหรอครับ
เท่ากัน
ร่วมกันกับแอม
เท่ากัน
น่ารักไหม
คนบลบูเหมือนกันค่ะ
น่ารักน่ารัก
คุยกับทุกคนนี่ตั้งมีโทรศัพท์เป็นของเจ้าของเลยเนาะ
เอาไม่เห็นยูทูบเบอร์บ่
ต้องจริงว่ะ เออวิธียูทูบเบอร์นะ
เห็นไหมเสียเปียว คือปะ คืออยู่คืออยู่ <laughs> มักแล้วมักคักแล้วแมน มักคักแล้วเออ
มากนะครับ
มาครับ
คนน่ะเอียงไปเอียงไปปันเบ้าย่อยขาดวะ <laughs> ไปข้างเดียวโคโลเลยเออ ผู้สาวก็โสด ผู้สาวก็โสดผู้บ่าวก็มักเห็นได้บัดนี้ไปยังไดต่อบัดนี้
ไปไอ้เอาขันหมากมาเลยมือนี่
ไม่ กาแต่ง300,000กาแต่งบ่เนี่ย
วิ่งแถมเขาอีกหาซอบ
ฮะ แถมเขายังหาสอบ ป้า ใจเดี๋ยวมาผู้สาวเราบาดเฮียเปียว คือบอกขอบังเฟซผู้สาว
แบตผมเบิด
ฮะ
แบตโทรศัพท์ผมเบิด
เจ้ ผู้สาวใส่เอาเฟซนะบังดูเอาหน้าเฟซนะบังก็ดู ไหนมั้ง
ครับนี่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาสิร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงม่วนเนี่ย
เอาไปยังก็ไปนั่งปิดตาไปเองท่าน ในเฟซอ่ะ
สายฝอบ่ฮู้จักติ
เจ้
ปิดไว้
ชื่อบ้านเนี่ยครับ
จ้ะ
เฟซบ้านเนี่ยครับ
อ๋อเฟซมันก็เป็นภาษาอังกฤษท่าน
AWOM
อม
อ๋ออุ้ม เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ในหน้าเฟซ
ปิดไว้ซื้อ
สายฝอ
เจ้อ๋อ
สาวบัวระบือ
แล้วน่ะมันเลี้ยงอ่ะมันเลี้ยงแล้วว่าสะกดตัวใดเนี่ยมันเลี้ยงนี่มันเละเหลวๆวะเนี่ย เออ
จะได้สู่โอนก้อนเนี่ยละคันแมน
เออ
AOOM
เออ
AO
AOOM
แบตผู้เบากับมืดเพิ่งเฟซผู้สาวกับบ่ได้
โอ้น้ำแอมมีอยู่
น้องแอมมีอยู่
เดี๋ยวไม่ยังครับ
20 อายุ20เท่ากันกับเจม บอลบือคือกัน โรงเรียนเดียวกันบ่
นี่เรียนในเมืองนี่เรียนบ้านนอก
เรียนยังกันอยู่ไสกะ
อันนี้เรียนในอำเภออันนี้เรียนบ้านนอก
อ๋อ
ฉันนี่แหละเรียนบ้านนอกอะ
มาคือเก่าล่ะมันบ่เปรียว
ไอ้เบิร์ดครับเพราะว่าผู้ร้อนเพราะว่า
เอาไปเป็นสะใภ้น้องบัวลำพูเลย
มันเป็นสาวผู้ไทยเลยเหรอ
อันเพิ่นไปน้ำนี่ อันเพิ่นไปน้ำ
ไปยังเพิ่นสิบ่ไปเนาะเพิ่นโสดเนาะ เพิ่นสิไปแต่งของจังน้อยนี่
ไม่ครับผมจองตัวรถมาไปแล้ว
ว่าบาปมูฉันเหรอ
เอาสิไปแต่งของเลยแม่นี่แม่
สแมนยูว่าเป็นเหรอเนี่ยวันนี้
เออ
เอาไว้เล่นอันนี้
เออเขินแล้วไปแต่งของเหรอไปซอยเพิ่นแต่งของกันลูก
ยังไปแต่งกระเป๋าตัว
เจ้ เพิ่นสิไปเอากระเป๋ามาเหรอ
เอาเก็บมาไว้เลยครับ
โอ้บอยเขาเจ็บไหมเหมือนเลย <laughs> 300,000บ่ต่อเจ้าบาทเลย
ว่าครับ
ฮะ
แย้มเขาหาสอบ
ไม่ แถมเขาอีก5 สอบ เงิน300,000ทอง10 บาท
เว้ยเอาไปเลยครับเงินทอน10 บาท
ทอง10 บาทแล้วก็เงิน300,000เขา5 สอบ
อันท่องอยากต่อลงจังหน่อยครับว่าต้องแม่ง
<laughs> อย่าต่อท้อ
ลงแล้ว
ผู้สาวเว้นไหนผู้สาวโอเคบ่ เงิน300,000ทอง10 บาทเขา5 สอบ
บ่คันอยากมีผัว
ว่าท่านอยากมีผัวป่ะนะ
คือไม่เรียกว่า
เสียเงา สิไปเอาไปสิไปเป็นสะใภ้ น้องบัวลำพูเลยเนี่ย <laughs> ส่งผมเสียเงาเคยมักจะส่งผมเสียเงาแหละเคยว่าเป็นน้ำใสใจจริงมา เต๋าสมใจครับอันนั้นสมัยตะกี้ไหม
อ๋อเนี่ยมันย้อนยุคจักหน่อยเนาะ
เออ เท่ด้วยแหละต้องผมเราเท่ด้วยแหละเออต้องผมเราเท่ด้วยแหละ ว่า เท่ด้วยแหละ เจ้าลองปัดเป๋แบบข่อยเบิ้ง
วีผมเป๊ะบ่
หมอให้มันไปข้างเดียวแบบข่อยนี่ไหม บอปัดไปเหมือนเลยเออนั่นละเออปัดลงพร้อมปัดลงโปงหน้าผากน้ำ เออนั่นแหละแจ๋ว เอาข้างนี้ไปน้ำเอาข้างหูไปน้ำเอาข้างหูไปน้ำเอาปัดมาทางเดียวกันไหมบ่แม่นปัดมาขามมาเลยขามมาทางหน้าไป
ตามมาเพีย
เออให้มันปกลงคือข่อยนี่แม่ปกลงหน้าผากคือข่อยนี่
แม่นแล้วของเจ้าเนาะ
บ่รูปลงเลยรูปลงเจ้าต้องรูปให้มันลงหน้าผากที่
มันต้องจัดส่งแหมมัน
รูปจากเทิงๆไปลงมาไหมเอ
เหี้ย
อนั่นละ มันโอ้ยรอก็เสียกลางอยู่เสียเงา
โอ้ย
อีหลี ดูดีบักคักเลย เปียวเฮ็ดได้บ่นี่
โอ้ยรุ่นนี้ ไม่ได้นะครับมันหยอง
ลูกสาวกับมาคักแล้วล่ะ เดี๋ยวให้รอจนเลิกงานได้บ่นี่เขาสิได้ เลิกไอ้งานนี้ได้บ่
โอ้ย เฮียเปียวสิญาติอันเฮียเปียวมาจากกันซุปเปอร์ยาวเฮ็ดหยังสิดิ
เออ
เออ ซุปเปอร์ยาวสิมาอยู่สารคามแล้วเดี๋ยวบัดนี้
บ่ได้เรียนต่อหรอบ่
เรียนอยู่ค่ะหนูมาเห็นงานอยู่นี่3
เรียนอยู่เด้อ
มื้อ
โอ้เพิ่นไหนไหม
เรียนราชภัฏค่ะ
ราชภัฏปีใดแล้ว
ปี 2
ปีสอง คณะอิหยัง
คณะมนุษย์ค่ะ
มนุษยศาสตร์
ภาษาอังกฤษเหรอ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
มนุษยศาสตร์
อยากได้ผัวฝรั่งมันว่าอยากได้ผัวฝรั่ง
แม่น
เอาเราภาษาอังกฤษเป็นบ่เนี่ย
บอกภาษาอังกฤษได้บ่เขาอยากได้ผัวฝรั่ง
ว้าว ในไทยของมันยังบ่แข็ง
เขาบอกภาษาอังกฤษเก่งเขาเป็นสายฝอเขาบอกว่าอยากได้ผัวฝรั่ง กันบอกภาษาอังกฤษเป็นเขาบอกว่าสิเอาเลยพะนะ
ขึ้นนายครับภาษาอังกฤษ ว่าผมไม่ได้กลับมาจากบ้านเกิดโดนแล้วนะครับ
บ้านเกิดอยู่ไสล่ะ
ผมเกิดอยู่ลอนดอนครับไม่ยังอยู่ปารีส
ลอนดอนเด้
โอ้ลอนดอน วันนี้เลี้ยงข้าวเสียยาว เสียยาวมาเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ
เสียเปียวพร้อมเลี้ยงเขาเสียเปียว ตอนนั้นตอนเคลียร์เงินนี่จังค่อยออกกันที่หลังบอให้ดูดีไปก่อน
เช็ดหน้าซ่องกันเด้
เออ
เอาไงมื้อนี้ภาพผมมาถ่ายคลิปรบกวนเนี่ยที่อยาก ถ่ายคลิปไปแล้วป้ายภาพสารคามมาตอนนี้
ผู้สาวเงินหนาเนาะ
ยิ้มนะครับ
ทายผู้สาวกับผู้สาวอีหลีผู้นี้บ่ได้เข้าฮอดกล้อง
บ่ไปหยังเพิ่นได้ผู้สาว
วันนี้ได้โอกาสมาเลี้ยงข้าว
เลี้ยงเขาท่านตักเขาไหม
ฮะกินน้ำกล
กินน้ำกันเฮา
กินเขาไป
ไม่เอาของเนี้ยค่ะแอมเอาของ
กินหลายๆมันสิอ้วน
นะกลัวหนู
บ่อ้วนดอกหุ่นดีอยู่
ไว้ตอนนั้นมันจอยกว่าฉันอยู่ดิ
เด้ มีผู้บ่าวเหรอวะ
บ่ทันมียังวะ
บ่มีดอก
หนูบ่มี บ่มีดอก
อยู่แต่กับหมู่
บ่มีผู้เดียว
บ่มีคนเอา
บ่รุ่นนี้บ่มีผู้เดียว
บ่มีอีหลีใครว่าจังได
มีบ่มี
ไม่มีหยังครับ
ฮะ
ไม่มีหยังก่อน
นี่เด้
บ่มีผู้บ่าวเรียกว่าบ่มีดิบ่มีผู้เดียว
มัน
รุ่นนี้นะ
มีค่าห้องไหมครับ
เฮ้ย นั่นนะวะ
บอนมี ตอนนี้บอนมี
ค่าเทอมกับบ่ทันมีดิ
แม่นตัวเอาเขาวะค่ะ
ปกตินี่ นิดหน่อยครับผม
นี่เอาผู้สาวตักให้กูว่ากินบักหลายว่างั้นเนี่ยเอาถ้วยนี้รถเนี่ย
แคบหมูอยู่บ้านถุงหนึ่งติ ตักให้หลายๆเลย
ตักใส่ถ้วยแล้วก็งุ้มลงไปก็ยังเอามันไก่ไป
สาวตักเขา
เปรี้ยวเขา
เซลผู้สาวเนี่ย เอาใส่ถ้วยกันเลย เซลผู้สาวเนี่ย ถาม
ปกตินี่หอพักเขาให้คนนอกเขาบ่ครับ
เรียกก่อน
หอพักเขาให้คนนอกเขาบ่
ไอ้พักหอพักยิงไหม
คือบอกคอยแท้
ยังอยากเข้าไปในหอก็ดิ
ว่าล่ะ
ขอบคุณจ้ะ
ย่านของโฮก็เลย
เนี่ย
จัดไปหน่อยนะ
โอ้ เฮียเปียวมากูสาวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันว่าจะ ได้ไล่ปะเปียดได้แล้วเดี๋ยวไล่ปะเนี่ย ขอเองเด้อบ่ขอให้เด้อ ขอเองเด้อ
หลายเด้แม่นเพิ่นว่า
เขียนไว้ในกระดาษตัว